ต้องพยายามนานแค่ไหนจึงจะประสบความสำเร็จ พอดีไปเห็นภาพภาพหนึ่งใน Facebook ดีมาก ๆ เลยนะครับ เป็นภาพของนักกีฬาวิ่งนะครับยูเซนโบลที่เป็นรู้สึกจะเป็นมือหนึ่งของโลกนะฮะตอนนี้เขียนว่า "I trained 4 years to run 9 seconds" ฉันเนี่ยฝึก 4 ปีนะครับ เพื่อวิ่งแค่ 9 วินาที Some people don't see results in 2 months and give up. คนบางคนนะ ไม่เห็นผลในระยะเวลาแค่ 2 เดือนก็ล้มเลิกซะแหละนะฮะผมเคยได้ยินคำถามคำถามหนึ่งนะจากทีมงานว่า พี่หนูต้องพยายามเนี่ยตั้งใจนานแค่ไหนจึงจะประสบความสำเร็จ ผมตอบไปว่าทำจนกว่ามึงจะสำเร็จนั่นแหละ ชีวิตมันเป็นแบบนี้ครับ จริง ๆ แล้วถ้ายิ่งเป็นเรื่องของการเงิน การงาน การพัฒนาตัวเองสุขภาพ ผมว่ากลมๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะฮะคือเราไม่สามารถจะปึ๊บช่วงหนึ่งแล้วก็ได้ผลลัพธ์แล้วก็เลิกแล้วก็หยุดทำพฤติกรรมไหนได้นะครับคนถามผมเยอะนะฮะว่าต้องคุมอาหารนานแค่ไหนเนี่ยจึงจะแบบมีรูปร่างในฝันหุ่นในฝันสุขภาพในฝันผมมักจะถามกลับนะครับว่าเขาอยากมีรูปร่างที่ดี สุขภาพที่ดีนานแค่ไหนล่ะเขาบอกก็อยากหุ่นดีไปตลอดสิก็อยากสุขภาพดีไปตลอด ผมก็บอกเลยครับมันก็ต้องพยายามไปตลอดแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะง่ายขึ้น เพราะว่าเราผ่านช่วงที่มันยากไปแล้ว เราเริ่มจะเคยชินกับกิจกรรมเหล่านั้นแล้ว หน้าที่การงานการประสบความสำเร็จในชีวิตก็เหมือนกันครับฉะนั้นวันนี้ถ้าใครยังรู้สึกว่ายังพยายามอยู่ ยังไปไม่ถึงเป้าหมาย ยังไม่ประสบความสำเร็จไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะวันหนึ่งคุณจะสำเร็จแน่นอน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้พยายามแล้วต่างหากนั่นแหละคือหายนะนะครับฉะนั้นทำจนกว่าจะสำเร็จรับรอง success แน่นอนครับ